สำเร็จลุน บุรพาจารย์พระเวทแห่งนครจำปาสัก พระผู้ทรงอภิญญา ผู้เรืองวิทยาคมแห่งสองฝั่งแม่น้ำโขงไทยลาว เล่ากันว่าท่านได้เคยไปทดสอบวิชากับหลวงปู่ศุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า สุดยอดเกจิของไทยในยุคนั้น เมื่อสองยอดเกจิได้พบกัน การประลองวิชาอาคมจึงเกิดขึ้น ทันทีที่เห็นท่านสำเร็จลุนเดินทางมาถึงวัด หลวงปู่ศุขก็เอ่ยถามว่า ท่านมาจากที่ไหนครับ สำเร็จลุนจึงเอ่ยตอบว่า ผมมาจากนครเวียงจันทน์ครับ หลวงปู่ศุขถามต่อไปว่า แล้วท่านมีภารกิจอันใดให้ผมรับใช้ครับ สำเร็จลุนจึงตอบว่า กระผมอยากรู้ว่าสมภารเจ้าแห่งวัดมะขามเฒ่าเก่งจริงดังที่เขาเลื่องลือไหม